แน่ครับไปที่เดิมแต่คราวนี้เปิดได้คิมเซยอง แล้วยกเองเล่นเองแต่ว่านิพาพรเปิดขึ้นมาวาสนาครับเตะผ่านบล็อกของทางคิมเซยองไปได้ฮะ
ตีเสมอให้ไทยนะครับ จังหวะขึ้นฟาดช็อตนี้ เตะไปประมาณครึ่งรอบครับ <laughs> วาสนา
ยังไม่พลาดเหมือนกันนะ วาสนา5 คะแนนเท่ากัน นิพพร เสิร์ฟแต้มนี้ไปไหนเสิร์ฟหยอดแต่ว่ารู้ทันครับอีมินจูแล้วยกมาจังหวะนี้ติดบล็อกของวาสนาขึ้นทันทีครับโอ้โห ว่าต้องชมนิพพรเหมือนกันครับว่ายกลูกนี้ให้กับวาสนาโดยที่ไม่ต้อง ก้าวไปเอาตัวสอดใต้ลูกไกลเลยครับ ลูกนั้นลอยเน่งๆอยู่ใกล้ๆตัวของวาสนาเนี่ยครับ
เล่น2จังหวะเท่านั้นเลยครับนิพพรชงเองเลยครับแล้วก็ให้วาสนาฟาดนะครับ ไม่ต้องถึงมัสยาดวงศรีครับช็อตนี้
นิพพรเสิร์ฟจี้ไปที่ทางจอชินอาแล้วแก้ข้ามมาก่อนครับ ซื้อบล็อกโอ้โหห่างเกินครับแต่ก็ตามมาตัวสอดใต้ลูกเตะได้นะครับวาสนา โอ้คะแนนนี้เก่งฮะ
โอ้นี่คือชงย้อนหลังไปเยอะนะครับอยู่ใกล้ๆบริเวณจุดเสิร์ฟเลยครับโอ้แต่ถอยหลังมา ข้ามไปและจุดตกดีด้วยนะครับ เกี่ยวขวาลูกนี้ปิ้นไปเยอะครับทางอีมินจู
เคาะเบาๆเหมือนกัน มัสยาเอาขึ้นไปได้แล้วเป็นวาสนา ขึ้นไปดีดด้วยหลังเท้าใส่บล็อกของคิมเซยองกระเด็นออกไป
ต้องชมวาสนานะครับแล้วก็ต้องชมคนที่ไปขุดมา2จังหวะด้วยครับอย่างมัสยาดวงศรี คือที่ว่าขุดนี่คือจะตกพื้น2ครั้งเลยนะครับเธอเกี่ยวขึ้นมาชงได้สวยเลยครับ